นะครับก็สวัสดีนะครับท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ผมครูพรเทพ พัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษา ซ่อมแซมแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็มารับชมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับการถอดใส่ยางนอกแบบ จุ๊บเลดของล้อหลังรถจักรยานยนต์ยามาฮ่า NMAX นะซึ่งอันเนี้ยเป็นยางล้อหลังนะครับขนาดของยางก็คือ130ซีรีส์70ขอบ13นะครับ ซึ่งไอยางเส้นเนี้ยนะครับครูเคยทำลงคลิปไปแล้วนะครับ แล้วก็มีท่านผู้ชมหลายท่านก็เข้ามาชมแต่ล่าสุดเนี่ยนะครับก็มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งเนี่ยก็มาบอกว่า ก็ทำตามอย่างที่ครูบอกเนี่ยแต่มันทำแล้วมันทำไม่สำเร็จสุดท้ายก็ต้องเอาไปให้ร้านเนี่ยเขาถอดใส่ให้อยู่ดีนะครับ ครูก็เลยเนี่ยเอามาทำให้ดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง ในการทำงานเนี่ยนะครับในการทำงานทางช่างเนี่ย สิ่งแรกเลยนะครับที่ท่านจะต้องมีก็คือท่านต้องมีความรู้พื้นฐาน ครูขอย้ำนะฮะไม่จำเป็นจะต้องเป็นความรู้ระดับเทพนะครับเอาแค่ความรู้พื้นฐาน 2ท่านมีความรู้เก่งมากมากน้อยแค่ไหน ถ้าท่านไม่มีเครื่องมือ มันก็ทำงานไม่ได้ นะมันต้องมีเครื่องมือกับงานที่เกี่ยวข้อง 3มันต้องมีเทคนิคในการทำงานนะครับถ้ามีแต่แรงอย่างเดียวนะครับบางทีเนี่ยคุณทำงานสำเร็จแต่ว่ามันมีความเสียหายเกิดขึ้น นะครับ มีความรู้พื้นฐานมีเครื่องมือมีเทคนิคในการทำงานนะครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนที่ครูจะถอดยางเส้นนี้ให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ายางนอกเส้นเนี้ย มันมีรอยซึมรอยรั่วอยู่กี่รูเอาล้อตั้งให้ครูเลย เอาล้อตั้งเอาจุ๊บเติมลมไปด้านบนนี่นะครับดูนะตอนนี้ครูให้ลูกศิษย์เอาล้อตั้งนะแล้วจุ๊บเติมลมไปด้านบนทีนี้เดี๋ยวเรามาเช็คครับว่ามีกี่รูคนแรกต้องมาอยู่ฝั่งนี้ไม่งั้นบังแสงครับไม่ใช่ยอดอยู่ตรงนั้นแหละไอคนจะป้าย สไลด์ให้ครูเนี่ยนะครับ เนี่ยตรงที่เป็นรูเนี่ยเอาป้ายไปครับ เยอะครับหมาดๆเลยครับ ไม่ปั่นให้มันเป็นฟองหน่อยเล่า ไม่มีนะมาอันนี้ครับ ครูเช็คไปเบื้องต้นแล้วนะครับมีประมาณ5รูครับ ดูนะท่านดูรูนี้นะครับมีขึ้นไหมนี่รูที่นิ้วครูชี้ ยังไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจยอดหมุนไปขยับไปทีละนิดเดี๋ยวตรงไหนมีรูป้ายไปครับไม่มีครับป้ายไปผ่านไป นี่รูนี้ นี่ หนึ่งรูนะชัดเจนนะครับหนึ่งรูนะไปครับขยับไป นี่ฮะตรงนี้เป็นรอยแผลปะเก่า ยังไม่ชัดเจนนะมีฟองขึ้นแต่ยังไม่ชัดเจนนะขยับไป นี่มาตรงนี้ที่เป็นตะปูเล็กๆตำ นี่ชัดเจนนะครับ นี่นะแบงค์เจ้าของดูด้วยนะนี่รูที่สองนะซึมนะครับ อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะไม่เป็นไรสองแล้วนะครับผ่านไปนี่ครับรูนี้ ไม่มีครับผ่านไปรูนี้ ไม่มีครับรูตรงนี้ ผ่านไปนี่ตรงนี้ เมื่อกี้สามแล้วใช่ไหม นี่ชัดเจนไหมครับนี่ สี่แล้วนะ ตอนนี้จุ๊บเติมลมยังอยู่ข้างล่างนะยังไม่ครบวงนะอ้าวนะครับสี่แล้ว ตรงนี้ ไม่มีครับตรงนี้ ขึ้นไหม ลากมารูนี้หน่อย ยังไม่ชัดเจนครับไม่เป็นไรครับหมุนต่อไปเอาตรงนี้ นี่นะครับรูที่ห้า รูนี้ รูที่หก เกือบครบรอบแล้วมีอีกไหม รูนี้ ยังไม่ชัดเจนหกรู ยอดตั้งกลับมาเลยครับ นะครับก็ตอนนี้ที่เช็คได้เนี่ยนะครับก็คร่าวๆเนี่ยประมาณ6รู ชัดเจนแล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเวลาเราจะถอดเนี่ยนะครับ นะขั้นแรกเลยนะครับหลังจากเรารู้ว่ามันรั่วเนี่ยก็คือมันจะต้องทำการปล่อยลมยางนะครับ เปิดฝาปิดจุ๊บก่อนครับ เอาไปหลบเลยครับแล้วเอาตัวขันวาล์วครับคลายวาล์วออกเลยครับ แล้วก็เอาวาล์วไปเก็บไว้ข้างๆจุ๊บครับ เนื่องจากว่านะครับไอยางจุ๊บเลดเนี่ยนะครับขอบของล้อเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับขอบล้อทั่วๆไป เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ดีๆเนี่ยถ้าเราจะเอามือเนี่ยไปกดให้ยางมันหลุดขอบเนี่ยมันเป็นอะไรที่ยากนะครับ เพราะฉะนั้น วิธีการที่เราจะเอาให้ยางเนี่ยมันหลุดขอบเนี่ยมันมีหลายวิธีนะครับที่โรงเรียนเนี่ยครูก็บอกว่าเรายังไม่ได้ต่อเครื่องถอดขอบยางโดยตรงเราจะใช้เครื่องมือตัวเนี้ย เพราะฉะนั้นขั้นแรกเนี่ยคือเราจะต้องกดให้ยางเนี่ยมันหลุดขอบก่อน ซึ่งตรงเนี้ยครูก็ไม่ทราบว่าท่านเจ้าของคำถามนะครับว่าท่านบอกว่าท่านถอดไม่ได้เนี่ยท่านได้กดยางให้มันหลุดขอบแล้วหรือยังนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวตรงเนี้ยครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้ก่อนนะครับเพื่อจะกดยางให้มันหลุดขอบโดยการใช้เครื่องมือตัวเนี้ย นะครับในอะไรนะครับในออนไลน์เนี่ยก็มีขายตัวหนึ่งก็ไม่ถึง500 บาท โอเคนะเดี๋ยวครูขออนุญาตหยุดวิดีโอเพื่อกดยางหลุดขอบก่อนนะครับ
เอาแบบ
ยัง
อ่า ต้องอย่างนั้นสุดแล้ว
นะครับตอนนี้นะครับครูก็ใช้เครื่องมือตัวนี้เนี่ยนะครับ กดให้ยางเนี่ยนะครับมันหลุดออกจากขอบล้อทั้งสองข้าง เนี่ยเอามือกดให้เขาดูครับนี่นะต้องให้ยางเนี่ยมันหลุดจากขอบล้อนะครับ เนี่ยนะฮะต้องให้หลุดอย่างนี้นะแล้วมันถึงจะงัดได้นะครับ ทีนี้พอยางมันหลุดจากขอบล้อนะครับทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับ เดี๋ยววานเป็นตากล้องให้หน่อย นะครับเดี๋ยวครูจะเอาด้านจานดิสไว้ด้านบนนะครับนะฮะ ฝั่งเนี้ยครูจะมีกระดานไม้อัดรองอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับครูจะใช้เท้าข้างที่ครูถนัด นะครูถนัดมือขวานะครับครูจะเอาเท้าข้างขวาเหยียบยางอย่างนี้นะครับ เหยียบเพื่อให้ยางเนี่ยมันตกลงไปแล้วมันเหมือนยางเนี่ยมันจะขยับเดินหน้าไปทางนู้นได้หน่อยนึง เสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็เหล็กงัดยางมานะอย่างน้อยเนี่ยคุณต้องมี2อันขึ้นไปนะครับทีนี้เนื่องจากว่าเนี่ยมันคือล้อแม็ก นะเห็นหลายๆท่านเนี่ยท่านก็เอาเหล็กงัดยางเนี่ยไปงัดเลยคือมันงัดได้นะแต่ว่าล้อแม็กลูกค้าเนี่ยหรือของท่านมันถลอก เพราะฉะนั้นที่โรงเรียนเนี่ยคือครูก็จะมีตัวป้องกันนะครับอันเนี้ย หรือว่าครูก็ใส่ไป อันนี้เราไปตัดให้มันสั้นได้นะนี่คือครูยังไม่ได้ตัดนะครับอย่างนี้ก็ได้หรือท่านจะใช้ท่อยางท่อแก๊สเก่าๆก็ได้ตัดมาเป็นชิ้นๆเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมทำงานมันต้องมีเทคนิคมันใช้แต่แรงอย่างเดียวไม่ได้ ถ้าท่านบอกว่าท่านหาท่อยางไม่ได้ครูก็บอกว่ากระป๋องน้ำมันเครื่องเก่าเนี่ยมาตัดเป็นแผ่นๆเป็นชิ้นๆก็ได้ แล้วแต่ท่านจะสรรหามานะครับ เดี๋ยวครูใช้ให้ดูทั้งสามอย่างเลยนะครับมีพลาสติกรองนะครับ ยางรอง แล้วก็พลาสติกแผ่น เหล็กงัดยางอันแรกนะครับครูก็จะใส่แล้วครูก็จะทดสอบกันว่า เนี่ย นะครับมันเกี่ยวติด อย่างนี้นะครับ อันที่สอง นี่นะเกี่ยวติดระวังกล้องครูโดนไอ้นี่เหล็กงัดยางอันที่สามนะครับ นะครับมันเกี่ยวติดนะครับ สังเกตนะเท้าขวาครูยังเหยียบยางฝั่งนี้อยู่นะครับพอเราใส่สามเหล็กงัดยางเสร็จปุ๊บครูงัดอันแรกเลยนะครับนี่นะครับอันที่หนึ่ง ถ้ามันเป็นดิสครูบอกว่าสามารถเอาเหล็กงัดยางไปสอดขัดใต้จานดิสได้แต่ถ้าเป็นดัมคุณเอาหัวเข่าเนี่ยกดทีนี้มันเป็นดิสครูทำให้ดูนะครับ อันที่สองนะครับมันเลยเป็นหน่อยนึงเดี๋ยวของเขาถลอก อันที่สาม นะฮะถ้าเรามีเหล็กงัดยางอีกนะครับเราก็เอาเหล็กงัดยางอันต่อไปมาใส่แล้วเราก็งัดไปนะครับ นะมีหลายๆอันก็จะงัดง่ายนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ ทำให้ดูไปแบบช้าๆนะครับเพราะไม่รู้ว่าจะต้องมาโชว์เรื่องความเร็วไปทำไมนะครับ เนี่ยนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ เนี่ย ข้างเนี้ยก็จะงัดออกมาได้อย่างนี้ละ เพราะฉะนั้นมันจะงัดไม่ได้เลยถ้าเราไม่กดให้ยางมันหลุดจากขอบ แล้วเราจะกดยางให้หลุดจากขอบอย่างที่ครูบอกว่า ขอบเนี่ยมันเป็นสันอย่างนี้ การที่จะกดให้มันหลุดจากขอบโดยการใช้แรงจากมือเราเนี่ยมันยากมันก็ต้องมีเครื่องมือช่วยหรือมีเทคนิคนะครับ ทีนี้พอครูเนี่ย งัดยางออกไปได้ฝั่งหนึ่งแล้วเราก็จะเอายางออก เวลาเราจะเอายางออกนะครับเราก็เอาน้ำยาเนี่ยนะครับมาป้ายไว้สักหน่อยหนึ่งนะครับเพื่อให้มันเกิดการลื่น เพราะว่ายางแต่ละยี่ห้อเนี่ยตรงขอบยางเนี่ยความแข็งความนิ่มมันไม่เหมือนกันนะครับ บางคนไปเอายางนิ่มๆมาแล้วมาทำโชว์บอกออกโคตรง่ายเลยนะครับไปเจอมิชลินดันลอปโยโกอะไรอย่างเงี้ยมันแข็ง นะมันก็ต้องมีเทคนิคมีตัวช่วยอันนี้นะฮะครูก็เอาน้ำยาล้างจานนี่แหละเดี๋ยวป้ายไปหน่อยนึงเพื่อให้มันเกิดการลื่น เสร็จแล้ว เอาออกนะครับ ช่วยจับให้หน่อยปั๊บนะครับ กดไล่ลงไปเลยครับเนี่ยครับนะ เราก็จะใช้ความลื่นนะครับจากน้ำยาล้างจานจากผงซักฟอกจากสบู่เนี่ยนะครับ ให้มันลื่นเพื่อให้มันออกง่ายเพราะฉะนั้น ถ้าเราทำแบบเนี้ยไอ้ขอบแม็กของเขาเนี่ย ก็ไม่ได้มีความเสียหายอะไรเกิดขึ้น หรือถ้าจะมีความเสียหายเกิดขึ้นก็อาจจะเป็นรอยถลอกบ้างเล็กน้อย ไม่ใช่เอาเหล็กงัดยางนะครับไปงัดโดยตรง เพราะนั้นนี่คือขั้นตอนในการถอดนะครับ ยางนอก tubeless นั้น tubeless กับยางเรเดียนนี่คือคนละเรื่องกันนะครับ tubeless คือแค่บอกว่าไม่มียางใน แต่ว่าตรงหน้ายางตรงเนี้ย ยังเป็นแค่ชั้นผ้าใบ แต่ถ้าเป็นเรเดียน หน้ายางตรงเนี้ยจะเป็นเส้นลวด หรือเป็นเส้นใยสังเคราะห์ นะเพราะนั้นถอดจะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กับยาง130ซีรีส์70ขอบ13ล้อหลัง Yamaha NMAX ตัวแรก เดี๋ยวครูมาทำต่อนะครับตอนประกอบ เพราะฉะนั้นท่านที่บอกว่าท่านทำไม่สำเร็จนะครับ ครูก็บอกแล้วว่ามันต้องมีเทคนิคในการทำงานบ้าง มีแต่แรงอย่างเดียวไม่ได้นะครับโอเคนะครับนั้นถอดครูขอหยุดไว้แค่ตรงนี้นะครับขอบคุณครับ กดสีแดงหยุดไปเลย
ครับ
นะครับตอนนี้นะครับพี่ปุ้ยก็ไปซื้อยางนอกมาให้ครูแล้วนะครับ ก็เป็นยี่ห้อคาเมลนะครับก็ความกว้างหน้ายางแล้วก็ซีรีส์ยางก็คือตามสเปคเดิมนะครับ อย่างที่ครูบอกไปนะครับว่าคุณจะทำงานทางช่างตรงเนี้ย สามอย่างที่คุณจะต้องมีก่อนนะคือขอให้มีความรู้พื้นฐาน แล้วถ้าเป็นความรู้พื้นฐานแบบถูกต้องตามหลักการเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับไอ้ความรู้แบบงูงูปลาปลาครูพักรักจำเนี่ยบางทีไปทำบางอย่างเนี่ยมันเกิดความเสียหาย สองมีความรู้แล้วต่อให้เก่งแค่ไหนไม่มีเครื่องมือก็ทำงานไม่ได้ นะสามก็คือมีเทคนิคในการทำงาน ทีเนี้ยพอเราทำไปบ่อยๆเข้า สิ่งที่มันจะได้และมันจะเกิดขึ้นก็คือประสบการณ์ นะครับเดี๋ยวครูก็จะมาใส่ยางนะครับอย่างที่บอกว่าถ้าเราทำงานเนี่ยเรามีแต่กำลังเรามีแต่แรงอย่างเดียวเนี่ยบางทีความเสียหายมันเกิดขึ้น ตอนที่ครูใช้เครื่องมือเนี่ยนะครับบีบให้ยางมันหลุดขอบเนี่ยไอ้ฝั่งเนี่ยครูก็ไม่ได้เอาไอ้เหล็กตัวเนี้ยไปพิงกับล้อแม็กของเขานะครับ ครูก็จะมีแผ่นไม้เนี่ยมาลองนะครับเนี่ยครูจะมีแผ่นไม้มาลอง เขาไปไว้ไหนแล้ววะ
เขาเอาไปทับแล้วอาจารย์ เอาของไปทับมันหมดแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตใช้เป็นแผ่นนี้นะครับเนี่ยนะ เนี่ยครูจะต้องมีไม้มาลองขอบล้อไอ้ฝั่งนี้อย่างนี้นะครับ นะฮะเพราะนั้นทำไม่คือไม่ได้ทำส่งเดชจะมาทำมาโชว์ว่ากูทำเร็วกูทำเก่งแต่ว่าชิ้นงานลูกค้าเสียหายไม่ใช่นะครับ นะ ทีนี้ครูจะประกอบกับ หนึ่ง ทิศทางการหมุนของล้อนี่ล้อหลังจานดิสอยู่ขวาล้อหมุนไปทางนี้นะที่ครูชี้ไปทางนี้เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะเอาด้านนี้หงายขึ้นอย่างนี้เพื่อไม่ให้จานดิสเบรกมันลงพื้นแล้วมันคด สองทิศทางการหมุนของยางนี่นะครับ มีคำว่า rotation นี่นะครับ
ไม่เห็นจ้ะ ต้องเปิดไฟไหม
ไม่ต้องแล้วครับเนี่ยฮะ rotation
เลยอ่ะ
เนี่ยนะ
เห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
เพราะนั้นมันจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับนี่จะไปด้วยกันลักษณะอย่างนี้ ครูก็ต้องหาเครื่องทุ่นแรงนะครับครูก็จะใช้น้ำยาล้างจานนะครับ นะส่วนท่านจะใช้ยี่ห้ออะไรก็เรื่องของท่าน นะท่านใดจะใช้เป็นฟอกกี้เอาสบู่มาถูแล้วแต่นะครับ เพราะนั้นเวลาเราจะพูดนะเราจะพูดยังไงก็ได้นะครับว่าเราดีเราเก่งแค่ไหนนะครับแต่ช่างนะผลงานมันพิสูจน์ที่ ฝีมือและการกระทำนะครับคำพูด นะพูดยังไงก็ได้นะครับ นะเดี๋ยวมันมีจุดเนี่ยนะครับมีจุดฝั่งเนี้ยโทษเนี่ยมีจุดเห็นไหมครับ อยู่ตรงนั้นแหละไม่ต้องแล้วครับเพราะผมจะหมุนให้เราถนัดมือเท่านั้นเอง เนี่ย
ปุ๊บ ลงไปแล้วปุ๊บ
เห็นไหมครับ เพราะนั้นที่ท่านบอกว่าท่านทำไม่ได้ส่วนหนึ่งคือท่านอาจจะยังไม่รู้เทคนิควิธีการนะครับ ทีนี้พอครูใส่ไปเสร็จปุ๊บ นะครับ เดี๋ยวครูจะให้ตรงจุดเนี่ยนะครับทีนี้จุดมันอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยนะจุดตรงเนี้ย แล้วครูทำตามมาตรฐานจะให้จุดตรงเนี้ยมันอยู่ตรงจุ๊บเติมลม จริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรนะเพราะตอนนั้นคือมันต้องเอาไปถ่วงล้อนี่นะอันนี้ mark จุดกับจุ๊บตรงกันละโอเคนะ ทีนี้ก็เหยียบ อันนี้มันไม่มียางในนะครูจะเหยียบตรงไหนก็ได้นะครับ ขออนุญาตนะครับ ครึ่งวงเนี่ยลงแน่นอนอยู่แล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้มาเน้นทำโชว์เพื่อบอกว่ากูเก่งกูทำเร็วนะครับ <laughs> ทำให้ท่านดูเพื่อเป็นเทคนิคในการทำงานจะได้ไม่ต้องไปเสียตังค์นะครับ นะฮะ ทาเยอะก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวลื่น แล้วน้ำหนักของครูเนี่ยหนักแค่50 กิโลนะครับ
โอ้
นะไม่ได้หนักมากมายนะครับ
หนักเท่ากันเลย
โอเคแล้วกลับมาฝั่งนี้ใหม่นะครับ
ปึ๊บ
ยางหน้ากว้างก็จะเหยียบยากหน่อยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตลงนะครับ ทาเยอะแล้วมันก็ลื่น เนี่ยครับ
ปุ๊บ เรียบร้อย
ไม่มีตัวแทนนะครับไม่มี stand in นะครับไม่ได้โม้นะครับนะฮะเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ตอนเราเหยียบยางเนี่ยนะครับ ไอ้จุ๊บหรือ mark เนี่ยมันอาจจะเคลื่อน เราก็จับให้มันตรงแต่ตอนนี้คือมันยังทำไมอยู่เลยครับเนี่ย
ตรงอยู่
มันยังตรงอยู่เลยนะครับ ทีนี้ครูก็จะทำการเติมลม
ครับ
เห็นไหมครับ ครูก็ไม่ได้เอาจานดิสวางกับพื้นครูมาลองเพราะว่า ฝั่งเนี้ยพื้นที่มันเปิดให้เติมลมได้ง่าย ใส่วาล์วท่านใดจะเรียกสอนเรื่องของท่าน ตัวขันวาล์ว ต้องระวังอย่าเอานิ้วเข้าไปนะครับเดี๋ยวตอนมันขึ้นขอบมันหนีบนิ้วเอานิ้วออกไม่ทันนะครับ
อืม
นะครับ ถ้า ยางใหม่ ขอบแม็กไม่ดุ้ง ปัญหาเรื่องยางไม่ขึ้นขอบเนี่ยจะไม่ค่อยเจอนะครับแต่ถึงอย่างไรเนี่ยเวลาเราทำงานเนี่ยมันก็ต้องตรวจสอบนะครับ ถ้าเราใช้ล้อกับยางที่มันถูกต้องตามสเปคมาตรฐานเราก็จะมีเส้นให้เช็คการขึ้นขอบพี่ปุ้ยลุกขึ้นมาหน่อย เนี่ยนะเราก็ไล่เช็คตามเส้นนี้ไปนะครับเนี่ยฝั่งนี้นี่นะครับเนี่ยใกล้เคียง อีกฝั่งหนึ่ง เนี่ยนะไล่เช็คไปนะครับเนี่ยขึ้นมาใกล้เคียง
โอเค
โอเคนะครับ ทีนี้ก็มาเช็คต่อว่ามีการรั่วซึมตามขอบไหมนะครับครูขออนุญาต เพราะว่าไปเจอขอบแม็กเก่าๆก่อนหน้านี้งัดมาถลอกปอกเปิกนะครับมันก็จะซึมนะครับ ที่บอกท่านใดจะฟอกกี้มานั่งฉีดก็เรื่องของท่านนะครับครูมีกระบอกหนึ่งใบกับแปรงทาสีหนึ่งนิ้วก็จบแล้วครับ
โอเค โอเค
ไม่มีซึมนะครับที่ขอบ
ไม่เห็น ฝั่งนี้ ปึ๊บ
ดูนะมาร์ค ยังตรงนะครับ เช็คการรั่วขอบสองข้าง ไม่มีนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามันมีการซึมการรั่วพี่ปุ้ยอยู่ตรงนี้ไม่ต้องตามมานะที่โรงเรียนนะครับก็จะมีกาวดำนะครับไว้ทา
ไม่มี
นะครับ
ครับ
ขอบยางกับขอบล้อสองข้างไม่มีซึมนะครับอีกหนึ่งจุดนะครับก็คือตรงจุ๊บเติมลม เดี๋ยวอยู่ตรงนั้นแหละ นะครับเอาตรงหัวจุ๊บก่อน
ไม่มี
ไม่มีนะครับ ตรงฐานจุ๊บ
ก็ นิ่งไม่มีเหมือนกัน
ไม่มีนะครับ พอมาถึงตรงจุดนี้เสร็จปุ๊บ ครูก็จะทำการเช็คลมยางนะครับสมมุติว่าครูต้องการล้อหลังเนี่ย40 ปอนด์นะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตใช้ปากกาวัดลมยางนะครับ ตอนนี้อยู่ที่31เติมเพิ่ม ตอนนี้อยู่ที่40เกินไปนิดนึงนะครับไม่เป็นไรนะครับอนุโลมนะครับ
40ถึงนิดนึง
40ฝาปิดจุ๊บเติมลม
เติมลม
นะครับย้ำนะครับเป็นช่าง มันต้องไปลงมือทำแล้วมันถึงได้ตังค์นะครับ แต่ถ้าเป็นนักบรรยายเป็นนักทอล์กโชว์นะครับใช้ปากพูดเอาฮาเอามันได้นะครับช่างต้องลงมือทำนะครับ เพราะนั้นใครจะพูดให้ตัวเองดูดีดูเก่งแค่ไหนก็พูดไปนะครับ ช่างต้องลงมือทำพิสูจน์ให้ลูกค้าเห็นว่า คุณรู้จริง คุณทำได้จริง และคุณทำงานได้ดีได้ถูกต้อง อันนี้ถ้าเกิดมันเปียกแฉะนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาผ้ามาเช็ดให้เขาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปใส่ไปติดตั้งกับรถ เพราะฉะนั้นก็ฝากไปถึงท่านผู้ชมนะครับ ที่ท่านบอกว่า ท่านดูตามที่ครูทำแล้วเนี่ยท่านทำไม่ได้ วันนี้ท่านยังทำไม่ได้ ท่านอย่าเพิ่งล้มเลิกความตั้งใจ ท่านฝึกทำไปเรื่อยๆ วันข้างหน้าไม่วันใดก็วันหนึ่งมันก็ต้องทำได้นะครับ เพราะว่าวันที่ครูคลอดออกมาจากท้องแม่ของครูเนี่ย ครูก็ไม่ได้มีเหล็กงัดยางถือติดมือมาด้วยนะครับ ทุกอย่างมาเรียนรู้ฝึกปฏิบัติกันได้ นะก็ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมนะครับนะก็เอาไปเป็นแบบอย่างในการทำงาน ย้ำก่อนจบคลิปนี้ว่า ไม่ได้มาทำโชว์ว่ากูทำได้กูเก่งกูทำเร็วนะครับ เสร็จแล้วล้อลูกค้ายางถลอกปอกเปิกหมดไม่ใช่ อันนี้ทำเพื่อสอนคนที่เข้ามารับชมเพื่อเป็นวิทยาทานนะครับสำหรับท่านที่อยากจะถอดและดูแลรถด้วยตัวของท่านเองนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับที่ติดตามรับชมจนจบ สวัสดีครับ